สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับต่อที่ช่อง Kator isme ช่องนี้กันอีกเช่นเคยนะคะ ในวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาทำการทดสอบผลิตภัณฑ์ใหม่จากแบรนด์ศรีจันทร์นะคะ น้องสีแดงนะคะน้องก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดที่ศรีจันทร์ได้ออกมานะคะ ก็เป็นในส่วนลายของ Super Coverage นะคะ เป็น Super Coverage Foundation และ Super Coverage Foundation Powder นะคะ ในวิดีโอนี้นะคะก็ต้องบอกกันว่าทำการทดสอบถึง สาม วันกันเลยนะคะ ในส่วนของวันแรกนะคะ ต่อก็จะทำการทดสอบรองพื้นตัวนี้เดี่ยวๆตลอดทั้งวันเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนที่สองนะคะก็จะเป็นการทดสอบแป้งเดี่ยวๆ แล้วก็วันที่สามนะคะก็จะเป็นการทดสอบใช้สองตัวนี้คู่กันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างในระหว่างวันเนี่ยก็มีการไหลย้อยหรือว่าควบคุมความมันอะไรยังไงได้ดีแค่ไหนนะคะ ดูได้ทั้งหมดในวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูตรงไหนเป็นพิเศษนะคะ สามารถเลื่อนดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวต่อจะมาเป็นเวลาไว้ให้นะคะ ไปดูคำเคลมแล้วก็ไปดูผลการทดสอบแต่ละตัวหรือว่าทั้งหมดนี้ได้ในวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
Srichand Super Coverage Foundation SPF ห้าสิบ พี เอ สี่บวกเป็นรองพื้นที่มอบการปกปิดเนียนกริบด้วยอนุพิเศษที่ช่วยปกปิดระดับปานกลางถึงสูงสุดเนียนช่วยอำพรางรูขุมช่วยควบคุมความมันยาวนานกันน้ำกันเหงื่อและติดทนนานตลอดทั้งวัน Srichand Coverage Foundation Powder SPF สามสิบห้า พี เอ สี่บวกแป้งพับผสมรองพื้นกันน้ำกันเหงื่อหน้าไม่ไหลระหว่างวันพร้อมกลบมิดทุกริ้วรอยในส่วนของวันแรกนะคะต่อจะใช้เป็นรองพื้นอย่างเดียวนะตัวรองพื้นเนี่ยต่อค่อนข้างชอบเลยเพราะว่าให้การปกปิดที่ดีมากๆแล้วก็ช่วยในเรื่องของการบางเบาของผิวไม่หนักผิวไม่หนักหน้าแล้วก็ปกปิดแบบเนียนกริบไปเลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องพึ่งคอนซีลเลอร์หรือว่าอะไรใดๆเลยหลังจากแต่งหน้าเสร็จนะคะต่อก็ออกไปทำงานนะกลับมาถึงบ้านนะคะก็เวลาผ่านไปเก้าสิบสองชั่วโมงแล้วนะคะตัวรองพื้นก็ขึ้นมาช่วงบริเวณที่ไม่มีตรงไหนที่เกิดการเป็นคราบเป็นก้อนเนาะก็ใช้กระดาษซับมันหนึ่งแผ่นแชะซับก็เอาอยู่ค่ะ วันที่สองนะคะต่อใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นเดี่ยวๆนะคะไม่ได้ใช้การปกปิดใดๆเพิ่มเนาะตัวแป้งผสมรองพื้นเนี่ยก็ให้การปกปิดที่บางเบากว่าตัวรองพื้นพอทาไปแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะหนาโบ๊ะถ้าพอสิบสองชั่วโมงกลับมาบ้านเนี่ยก็ต่อว่าตัวแป้งเนี่ยก็มีความมันออกมามากกว่าตัวรองพื้นเท่าที่เห็นก็ยังไม่ได้มีตรงไหนที่เกิดการเป็นคราบเป็นก้อนวันนี้ก็ใช้กระดาษซับมันหนึ่งแผ่นเหมือนกันค่ะในส่วนของวันที่สามนะคะต่อก็จะทาทั้งรองพื้นและแป้งผสมรองพื้นเลยนะคะก็จะได้ทั้งความปกปิดของรองพื้นแล้วก็แป้งผสมรองพื้นเนี่ยก็ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการปกปิดเข้าไปอีกนะคะแต่ต่อชอบผิวหลังจากที่ทาทั้งแป้งและรองพื้นมากๆเลยช่วยในเรื่องของการปกปิดได้แบบ full coverage แน่นสุดปังเลยนะคะแต่ว่าไม่ได้ให้ผิวที่มันหนาโบ๊ะหรืออะไรขึ้นเลยตัวนี้ส่งเสริมประสิทธิภาพใช้คู่กันแล้วดีวันนี้นะคะอากาศค่อนข้างร้อนชื้นแล้วก็ ทำให้หน้าของเราเนี่ยมีเหงื่อออกมาเยอะมากกว่าปกตินะคะพอซับมันไปเนี่ยก็มีทั้งเหงื่อแล้วก็มีทั้งรองพื้นติดออกเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยหลุดลอกออกมาตรงช่วงที่เหงื่อออก
โอเคค่ะ ก็ได้เห็นประสิทธิภาพทั้งหมดของเจ้าศรีจันทร์ Super Coverage สองตัวไปแล้วนะคะ เป็นอย่างไรเพื่อนๆชอบตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะเนาะแต่รู้สึกว่าทั้งสองตัวนี้ราคาค่อนข้างที่จะโอเคเลย แล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีมากๆเลยนะคะ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อมีความรู้สึกว่าถ้าให้เทียบนะสำหรับเจ้าตัวศรีจันทร์ตัวนี้นะคะ เป็นการรวมกันในเรื่องของการปกปิดของเจ้าตัวรองพื้นเจ้าตัวเจ้าหญิงนะคะ กับไปได้ของความบางเบาของเจ้าตัว ศรีจันทร์ Skin Essential นะคะ เอามารวมกันทั้งคู่เนี่ยก็จะได้เป็นลายนี้นะคะ เพราะว่าก็จะได้ในเรื่องของความปกปิดเหมือนรองพื้นเจ้าหญิง ได้ความบางเบาของเจ้าตัวศรีจันทร์ Skin Essential นะคะ ซึ่งได้ทั้งการปกปิดและได้ความบางเบาของผิวนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าต่อค่อนข้างที่จะชอบทั้ง สอง ตัวนะคะ แป้งตัวนี้นะคะเขามีเป็นตัวขนาด full size ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสีที่เฉดสีให้เลือกมากหลากหลายมากกว่านี้นะคะ แล้วก็มีสีที่เข้มกว่านี้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ลองไปหาซื้อหาใช้ก็ได้นะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆอยากให้ต่อทำคลิปอะไรนะคะ หรือว่าชอบการทดสอบแบบนี้หรือเปล่ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ วันนี้ต่อขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe channel นี้ด้วยนะคะ